สวัสดีครับสำหรับใครที่ใช้รถยนต์ Ford Ranger ในประเทศไทยนะครับดูข่าวนี้อาจจะทำให้คุณใจชื้นขึ้นมาทันทีเลยนะครับเพราะว่าในประเทศออสเตรเลียนะครับเขาบอกว่าตลาดรถยนต์มือสองเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยรถที่เป็นที่ยอดนิยมมากที่สุดแล้วก็ติดชาร์ตมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือ Ford Ranger นั่นเองนะครับแต่เขาบอกว่าเป็น Ford Ranger ที่มีอายุไม่เกินสิบปีส่วน Ford Ranger ที่เป็นรถใหม่ในตลาดออสเตรเลียก็ขายดีไม่น้อยหน้าเหมือนกัน จากข้อมูลของสมาคมผู้จำหน่ายยานยนต์แห่งออสเตรเลียหรือว่า เอ เอ ดี เอ นะครับเขาพบว่ามีการเปลี่ยนมือรถมือสองนะฮะถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันห้าสิบสี่ คันในเดือนมีนาคมปีนี้นะครับ หกเจ็ด ซึ่งเปรียบเทียบกับยอดขายรถยนต์ใหม่ หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด คันในเดือนเดียวกัน ซึ่งตลาดรถยนต์มือสองที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับในเดือนมีนาคมนั่นก็คือ Ford Ranger ที่มีอายุไม่เกิน สิบ ปี ซึ่งก็มียอดขายของรถยนต์มือสองอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คัน ใช้เวลาขายเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเก้า วันก็ประมาณเดือนอีกนิดๆนะ เมื่อเปรียบเทียบกับ Ford Ranger ใหม่นะครับที่ขายได้ในออสเตรเลียนะฮะจำนวน ห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คัน เมื่อเดือนมีนาคมเหมือนกันเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ที่จะครองอันดับหนึ่งในชาร์ตยอดขายรถยนต์ใหม่ ส่วนอันดับที่สองในตลาดรถยนต์มือสองครับนั่นก็คือ Toyota Hilux นะครับมียอดขายอยู่ที่ สี่พันสองร้อยหกสิบห้า คันเมื่อเดือนที่แล้วก็คือเดือนมีนานะครับซึ่งก็หมายความว่าเจ้า Hilux มือสองนี้ครับจะถูกจำหน่ายในเดือนที่แล้วเนี่ยมากกว่า Hilux รุ่นใหม่ เนื่องจากทาง Toyota ออสเตรเลียเนี่ยเขามียอดจำหน่ายนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คันนะฮะสำหรับรุ่นที่ใช้งานในเดือนมีนาคมนะครับก็คือรถใหม่นั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาบอกว่า Toyota เนี่ยก็ครองอีกสี่อันดับในยอดชาร์ตรถยนต์มือสองซึ่งนั่นก็รวมไปถึง Toyota Corolla นะครับ Toyota Camry Toyota ราฟ โฟร์ แล้วก็ Toyota Land Cruiser ส่วนอันดับที่ห้าสำหรับยอดขายรถยนต์มือสองครับนั่นก็คือ Mitsubishi Triton นั่นเอง มียอดขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คันตามมาด้วย Hyundai ไอ สามสิบ โดยทางด้านของนายเจมส์ วอตแมนนะครับ ซี อี โอ ของ เอ เอ ดี เอ เขาบอกว่าราคารถยนต์มือสองเนี่ยกำลังลดลงหลังจากที่ราคามันพุ่งสูงขึ้นจากปัจจัยทางตลาดและการแพร่ระบาดทั่วโลก ซึ่งนายเจมส์ วอตแมนเขายังบอกว่าความแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องในการขายรถยนต์ใหม่เนี่ยได้ปรับปรุงสถานการณ์อุปทานในตลาดรถยนต์มือสองซึ่งก็นำไปสู่ทางเลือกที่มากขึ้นและความสามารถในการจ่ายที่ดีของลูกค้า โดยที่ผู้บริโภคอยู่ในสถานะที่ดีในการจับจ่ายและก็สามารถต่อรองราคารถยนต์มือสองได้ดี ซึ่งในเจมส์ วอสแมนนะครับเขาบอกว่าเวลาเฉลี่ยในการขายรถยนต์มือสองตอนนี้ต่ำสุดในรอบ สิบสอง เดือน ซึ่งก็บ่งบอกว่าผู้ขายเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมการปฏิบัติมากขึ้น และผู้ซื้อกำลังใช้ประโยชน์จากราคาที่ต่ำกว่านี้ของรถยนต์มือสองได้ดี ออสเตรเลียก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดนะครับที่ Ford Ranger นั้นสามารถขายได้ดี แล้วก็มีคนใช้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะตลาดรถยนต์มือสองสำหรับ Ford Ranger รุ่นที่ไม่เกิน สิบ ปีเนี่ยในเดือนมีนาคมที่แล้วเนี่ยก็มียอดขายเป็นที่นิยมสำหรับชาวออสเตรเลีย